ครับคุณผู้ชมสวัสดี FC แฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ คุณผู้ชมเอาธูปเทียนนะครับ มาถวายหลวงปู่สวงนะครับ น้ำเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่สุทนเป็นคนจุดธูปเสียงทายงวดก่อนนะครับแอดมาแต่ว่าไม่ได้ดูพี่สุทนจุดธูปเสียงทายไว้นะครับจะมี2 979
โอ้ยจับทำไอ้ไข่ก่อนนี่จับทำมัน
อ๋อครับเนี่ยวันนี้จะให้พี่สุทนจุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทำไอ้ไข่ ให้มัน ให้ออกตรงๆด้วยไข่เด้อสามตัวนะจับไข่เลยนี่จับ
วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับ
ไข่เลยนี่
3ช่องนะครับ4ช่อง
จับก็ได้ไข่เฮ้ยนี่จับ
โอ้ยเจ๊งเนิร์ดเนี่ย
ไงเจงเด้อเราเจงเจี๊ยนะนี่จับเฮ้ย
อ๋อ
สาธุ
สาธุสาธุ อ๋อเจ้าบ่ หนอ ไม่ต้องแปลเนาะ
สาธุเด้อไอ้ไข่นี่ไอ้เจงเล็กตรงๆเด้อไอ้ไข่เจงเล็กตรงๆเด้อสามตัวเด้อ วันที่ใส่วันที่หนึ่งเนาะ
วันที่1 มิถุนา
วันที่หนึ่งมิถุนายนเด้อไอ้ไข่เด้อ
2564
2564เอาเล็กวิเจงตรงๆเด้อให้มันออกตรงๆเด้อไอ้ไข่
ไปตัวนะ
ไม่ตัววันที่หนึ่ง หมดพ.ศ. 2564วันที่หนึ่ง
สาธุ งวดก่อนพี่ทนจุดได้อะไรนะ
นู่นยังอยู่นั่น2779
279
279 279เลยเนี่ย
ทำไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อเลย
<laughs> มันลืมไปเลยนะ
ผมก็ลืมไปเลยนะมาไม่ได้ถ่ายวันนั้น
ลืมเหมือนกันค่ะมัวแต่
มัวแต่
กับหลวงปู่
ดีใจกับหลวงปู่สวงเข้ามาน่ะ
นู่นมันอยู่นานนั่นมันไม่ล่มเลยนั่น
เนาะ
โอ้ไม่ล้มอีก
ตั้งแต่งวดก่อน
ครับ
จุดตั้งแต่วันนั้นเลยใช่ไหม
ยังอยู่ ครับ
วันที่มา
ไว้ออกจุดเลยแหละ
แต่ไม่มีใครสนใจ
ขอเถอะวันนี้เด้อหลวงปู่ลูกหลาน ปึกมึน
279
นอนเป็นโหลดของ
จ้ะยังไม่ล้มเลยจ้ะ อันนี้จุดใหม่อะเน้องงวดนี้
จุดใหม่279อันนี้ตรงงวดเนาะอันนี้งวดนี้ยังไม่ได้จุดเนาะ
หยุดแล้ว
จุดแล้วเพิ่ง จุดตรงไหนบ้างงวดนี้
มันได้เลขอะไรวะเลข857มัน
เอาจุดแล้ว
ครับ
857จุดไว้ตรงไหนเนาะค่ะ
นู้นมันล้มองแล้วนั่นจุดข้างล่าง
เอาข้างล่างบ่
โอ้ข้างล่าง
ข้างล่าง
857จุดข้างล่าง
ครับ
จุดข้างล่างได้857
857
งวดก่อนก็จุดได้279
หมดก่อน279เต็มๆเนาะ
แต่ไม่มีคนซื้อเนาะหนูก็ไม่ซื้อเหมือนกัน มีแต่คนปึกอย่างว่า
ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างไม่ได้ซื้อสักบาท
จ้ะ
งวดก่อนนี่ร่าง คนที่ประทับร่างหลวงปู่นี่ คือให้เป็นปริศนาบอกพี่ทนงวดก่อน เอาไก่มา
ไก่มาอุ้มเลยไก่นี่เลย
ไก่อาบน้ำ
ไก่เอาไก่กันนี่ใช่ไหมอาบน้ำหนึ่ง
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลย
จ้า
โอ้พี่สนเอามาอุ้มมาดูเลยไหม ล้างจนสะอาดหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้
ตัวนี้คันบดตอนนั้นก็ซื้อ19มันออก18เนาะ
อ๋อนี่
ไก่
แต่งวดพี่ผ่านมาก็อาบน้ำให้ปริศนานะลุง
ไก่ตัวหนึ่งเนาะไก่กับเก้าไก่หนึ่งก็เป็น7ได้เนาะ97ตรงกับพี่สุทนจุดได้อีก279โอ้ ว่าทะเบียนรถเข้ามาก็ใช่ไหมครับวันนั้นก็ไปถ่ายทำอยู่
เดี๋ยวมันเขาก็814เนาะตอนนั้น
จ้า
814แล้ว
ได้ลงได้ลง
นั่นบอกเขาเข้าประมาณทองเข้า รถจอดไว้ตรงนี้เนาะเขาไปดันทางข้างหลังดันตรง ไอ้เลขป้ายทะเบียนแหละ ดันทางหน้าแล้วไปดันข้างหลังอีกผมว่ามันออกเลขนี้แหละ814เลย
อ๋อ
เลยไม่ได้ซื้อสักบาทเลย
ไม่ได้ซื้อสักบาท
ไม่
ไปซื้ออันนี้ซื้อแต่เลขนี้อันนี้853
มา
ซื้อแต่853
กับ93
อ๋อ
จ้ะ
มาซื้อแต่เลขเขียน
ครับ
เลขตัวนี้
ไอ้เลขอันนั้นได้เลขจุดก็ไม่ได้ซื้อ เลขทะเบียนรถก็ไม่ได้ซื้อ
ไปตามแต่ตัวนี้
<laughs> หมายตอนนั้นลืมเลยออกแล้วมัน
ก็ได้
ขึ้นได้แล้วโอ้เลขตรงๆก็ไม่ซื้อถูกตรงบนตรงล่างเลย
จ้ะ ไก่ที่หลวงปู่อาบน้ำให้ก็คือ
นี่ไปนี่
เนาะ
มันยึงเขา
อยู่ตรงนี้เมน
มัน
ว่าไงนะ
เยิง
เยือง
นี่เมนเยิงก็อบลงมาเลย
มันเยือง
มีตัวเลขไหมพี่สน
ไม่มีหรอกเขาตอนนั้นเขาเอารูปปั้นหลวงปู่ไป
ดูด้านล่าง
ไว้ที่วัดเขาโต๊ะนะ
อ๋อ
เคยไปบอกว่าเขาโต๊ะ
วัดเขาโต๊ะ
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 เคยไปอยู่ไปวันไหน
เอาไปวันที่15เขาเอา
อ๋อ
ว่า
ไก่อุ้มมาอีกเขาอยู่บ้านเขาไก่เขามันใหญ่กว่านี้อีก
อืม
อ๋อเอาไก่ไปแล้วอุ้มมา
ไม่ได้เอาไปเอาอุ้มไก่มาจากนั่นแหละเขามาบ้าน
เอาไก่มาจากอุ้มไก่มาจากวัดเขาโต๊ะ
ครับ
เอามาไว้ที่นี่บ่คะ
ไว้ที่บ้านเขา
เอาไว้ที่บ้าน
อืม
ไก่มันใหญ่กว่านี้อีก
โอ้เขาไปด้วยวัดเขาโต๊ะ
เขาไม่ได้ไปเขาไม่ให้ไปนั่นเจ ทิวให้ไป
อืม
เขาว่าอยู่นี่แหละอยู่เผากระต๊อบอยู่นี่ก็ว่าก็ผมไม่ได้ไปตอนนั้นที่15นะเขาไป
แต่ ปู่ประทับร่างไป
ไปด้วย
ไปวันไหนคะคุณลุง
โอ้
ที่15
ไปเมื่อวันที่ 15
ไปแล้วจะไม่ผ่านมาแล้ว
ครับ
ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
อืม
อุ้มไก่มาไว้ด้วยที่บ้าน
มาไว้ ที่บ้านเขา
จ้ะ
ไก่กับเก้ามัน ออก79ว่าตอนนั้นเราจะออก79แล้วเขาก็ว่าถูกแล้วเขาไม่ได้แม่เขาซื้อถูกว่าตอนนั้น
อืม
ไม่ได้ฟันอะไรเลย
ช่วงนี้ไม่ได้ฝันเลยช่วงนี้
ไม่ได้ฟัน ไอ้กบหน้ามันมาได้
7 บาท
เลขอะไรเดี๋ยวก็ดู ไม่น่าพลาดเลยเนาะพี่สุทนเนาะวันไหนมัวแต่ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ได้ดูธูปเสียงทายพี่สุทนจุด มัวแต่ดีใจเนาะ
ดีใจหลวงปู่เข้ามาด้วยนะก็นะ
ใช่หนูก็มัวแต่ดีใจ
ดีใจก็เลยไม่ได้ดูเลยพี่สุทนจุดไว้ก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้ว
โอ
จุดไว้ก่อนแล้วได้72
้
279เนาะ
ยังไม่ได้เปิดดูเลยเพื่อได้ตัวเลขเด็ดๆดูเป็นแนวทาง
เราในมนต์ชั้นเอ็มร้อยนู่นคือ
ตึกพังจ้ะ
ถวายทั้งน้ำถวายทั้ง ขอฟ้าดูเด้อพี่ทน
โอ้ 170 173บ่
ไปที่ไหนก็ไหว้หลวงปู่ที่นู่นแหละ
โอ้
ตาดีนอนนี่นะ
835ไทยนะ
835
เลขนี้ก็170
835
173แดงแดง
173
173เลขแดงๆ 1173
173แดงแดง
แดง
173แล้วข้างในอะไรนะพี่ทน
ข้างในก็835
835
ข้างหน้ามันก็056ข้างหน้านะข้างหน้าข้างนี้
อ๋อ 056แต่ว่าด้านหลังก็835
กลางไม่ต้องโว้หรอกมันต้องโว้กลางมันเล็กเยอะ
อ๋อเอาแค่หลังก็ได้ โอ้ ตาดีแต่มองเห็น
835อันนี้835 เลขท้าย
มันก็
ตัวอะไรพี่ทน
75นั่นน่ะ
75
75ยังไม่ออกหมดนะ มา75ก็คล้ายที่ผมจุดเลยผมจุดได้ 8857
ค่ะท่านผู้ชม เลขฟ้าเอ็มร้อยที่ รถถวายหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม
ถ้าไม่ออกสองตัวก็ 775นั่นยังอีกสองตัว
173หรือว่า178นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ เลขท้าย835นะคะ
นี่ไก่หลวงปู่โอ้มันเป็น
นี่ใกล้เยิงนี่เม่นเยิงกัน
หลวงปู่ว่างี้เหรอ มันเยิงไก่
ตัวเรือรัวเนาะตามเนาะ ชูรัวพอนะ
แต่มันหนักนะพี่สุทน
หนัก
หนักนะ มันเหมือนกับทำปูนบ่
โอน
ปูน
อ๋อหนัก
จากปูนปลาสเตอร์
พญารอเขาเนี่ย
หนักมากเลย
ก็กันอย่างทวน
ที่คือกี่พวง
หนัก
คือเราตาปัวพี่เนาะ
หนักหนัก
ทวนเต้นอ่ะ ก็ยังตากันนะมันทวน
คือเปลือย
นี่ เกินเหมือนเยิงเขาว่างี้บ่
มันเยอะนี่มันเยอะ
มั่นใจไหมพี่สุทนว่าผู้ที่เข้ามานี่เป็นหลวงปู่สวงจริงไหม
ก็มั่นใจแล้วเนาะก็จะเขียนได้เนาะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์หลวงปู่
ครับ
100% เหรอ อ๋อ
100% เลย ก็
ร้อย
พอลงมาก็ไม่วุ่มวามเนาะก็พูดค่อยๆไม่ได้พูดดังเนาะ
ไม่ได้พูดดังเนาะ
ถามก็พูดไม่ถามก็ไม่พูด มันก็อยู่ตั้งแต่ก็อยู่มีชีวิตอยู่นะ พูดเสียงไม่ดังพูดค่อย
พูดเหมือนหลวงปู่สวงอยู่เป๊ะเลย
ๆพูดยังไงก็เยิงนะกีตา อยู่สนุกไอ้เยิงล่ะยิงใหญ่แต่เยิงใจนะ
จ้ะ
ยิงใหญ่ขแมน
แต่ถ้าไม่ใช่หลวงปู่สวงท่านจะไม่พูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่พูดหรอก
ยาก
หลวงปู่พูดน้อยเนาะ
พูดน้อย
พูดน้อยถามก็
ถ้าถามก็พูดถ้าถามก็ไม่พูด
ถามคำก็ตอบคำเนาะ
ครับ
ไม่ถามก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบ ถามอะไรก็มันเด้งเต้ มันเด้งอะไรก็มันเด้งเต้
อืม
เนาะ
เมื่อคืนหลวงปู่ก็มาใช่ไหมคะ
ว่า
มาทำอะไรบ้างมาสวดมนต์
เขามาได้ไปสวดมนต์แล้วผมยายเขาสวดมนต์เสร็จแล้วเขาก็มานะ
อ๋อ
เขาก็มานั่งแล้วหลวงปู่เข้าเขาก็ เอาไม้นั่นมาเสียบไว้นั่น
เสียงทาย โอ้มาแล้วมาแล้ว755นะคะจุดงวดก่อนได้ตัวไหนนะคะต่องวด
ที่
5 5
เลขกุญแจของ5เนาะ
จ้ะ หรือว่า
จุด
หนัก
155
ต่องวด
ไหมพี่สุทนหนักจริงเนาะ
ก็ได้ จ้ะจุดต่องวดจ้ะ
จะหนักพอ มันหนัก
ไกลจะนักทุกตัวนี่ไหมพี่สุทนหนักในวันนี้ใช่ไหม
5768 เนาะของพี่สุทนเนาะ อันนี้คือจุดใหม่ในงวดนี้นะ
หนักเท่ากันนะ
อ๋อแต่เลือกมาตัวนี้ตัวเดียวมา
คะในวันนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
มาตอนนี้ก็ถ้ามันเยอะครับ
ค่ะ FC นะคะท่านผู้ชม
มันเยิงมันเยิง
มันเยอะ
อ๋อ
โชคดีนะคะ
ครับคุณผู้ชมนะครับก็ตัวเลขนะครับพี่สุทนจุดนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับงวดนี้นะครับจุดก่อนเนี่ยครับงวดก่อน
แรกนี่นะ
ที่พี่สุทนจุดได้นะครับงวดที่ผ่านมาที่เลขออก
ฟังลุก ตกไกลกันบน
79นะครับ97หรือ 79เนี่ยครับ2ท่านจุดได้
ที่ มาใต้ชื่อ
279นะครับคุณผู้ชมนะครับที่กระท่อมสูง
ทั่วเลยไงนะภาคอีสาน
นะครับที่กระท่อมสูงเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ย
เชียงใหม่
ครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับตัวเลขนะครับสรุปตัวเลขให้ FC ได้ชมนะครับคุณผู้ชม นะพี่สุทนจดจุดงวดก่อนนะครับที่เลขเข้าคือ279แล้วก็เลขที่ จุดต่องวดนะครับจุดงวดนี้นะครับ857นะครับ857แล้วก็จุดที่นี่นะครับที่เอสให้จุดนะครับ ถวายธูปเทียนนะครับก็ได้755นะครับคุณผู้ชม755เลยนะครับ755ที่ให้ดูมาสักครู่นี้คือ755นะครับ นะครับ755เลขก็อยู่ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับที่กระท่อมสูงนะครับ เลขอยู่ประมาณนี้เด้อนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่พี่สุทนจุดด้านล่างนะครับแต่อันนี้ล้มมาแล้วนะครับ ก็เลย มีแต่ตัวเลขมาบอกนะครับ เป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ งวดนี้ก็คือ857แล้วก็755เลขค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ7มาตัวหนึ่ง ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่างวดก่อนนี่เข้า นะครับงวดก่อนเข้าทั้ง ปู่ประทับร่าง นะครับปู่ประทับร่าง ผู้ประทับร่างผู้หญิงนะครับ ที่เรียนหมอนะครับ คุณผู้ชมอายุ 22 ปีนะครับ ก็ มาเขียนยันให้แล้วก็ทะเบียนรถก็ 814 นะครับ แล้วก็ตรงกับ ทะเบียนกุญแจของคุณน้อยด้วยนะครับ 14 เช่นเดียวกันครับ ก็ตรง ทางบนทางล่างแล้วก็พี่ สุทนก็จุดได้ 279 นะครับ โอ้เลขเข้าทางล่างตะบนแล้วครับงวดที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ ขอให้คุณผู้ชมเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม